行李箱。
บทที่56ค่ายกลเก้าปราสาทพิสดาร คนชุดเขียวแม้เรียนรู้แนวทางอย่างกว้างขวาง แต่วิชาฝีมือของเสียงกัวคีก็คล้ายหลอมรวมปมเด่นของทุกค่ายสำนักโดยเฉพาะท่าร่างเคลื่อนไหวไม่แน่นอนประสานสอดคล้องกับกระบวนท่าชายออกหน้าพักระยาจกเห็นทั้งสองหักหานกัน20-30 กระบวนท่า ยังไม่ปรากฏผลแพ้ชนะสร้างความประหลาดใจยิ่งรุนคิดขึ้น คนผู้นี้ไม่ทราบมีความเป็นมาอย่างไรกลับสามารถต่อสู้กับคนชุดเขียวได้อย่างคู่ขี้ก้ำกึ่งได้ยินเสียงขลุ่ยนั้นกลับกลายอยากเชื่องช้าเป็นรวดเร็วจากเนิบนาบเป็นเร่งร้อนทั้งยังแฝงสำเนียงการฆ่าฟันพร้อมกับเสียงขลุ่ยที่เร่งเร็วขึ้นสภาวะหมัดของเสียงโกคีก็รวดเร็วตามจู่โจมด้วยความเกรี้ยวกราดกว่าเดิมสภาพการต่อสู้เกิดการหักเหเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงทำให้คนชุดเขียวโหมจู่โจมออกสองฝ่ามือ สะกดยับยั้งเสียงกัวเคียวไว้พร้อมกับพลิ้วถอยไปตวาดว่าหยุดมือเสียงกัวขี้ยิ้มอย่างเลื่อนลอยสะอึกจู่โจมอีกคราคนชุดเขียวกาดฟาดฝ่ามือออกไปแต่ไกลต้านทานเสียงกัวเคียวไว้ร้องดังๆว่าเกียวยี่รีบล่าถอยกลับมา เลียงโซเกียวถอนตัวตามเสียงกระโดดขึ้นสองคราก็กลับมาถึงข้างกายคนชุดเขียว ที่บักใต้สือแม้ชิงเป็นฝ่ายรุก แต่ยังไม่มีเปรียบทั้งสิ้นอย่าว่าแต่พลังฝีมือยังไม่ฟื้นฟูดังนั้นไม่ได้ไล่ติดตามมีแต่เสียงกัวขี้ยังคงเหี้ยมหาญดุดันโถมจู่โจมใส่คนชุดเขียว เลียงซอเกียวขมวดคิ้วควางร่างบดบังเสียงกัวคีไว้ตวาดเสียงเจือแจ้วว่าหยุดมือเสียงกัวคีพอรับฝ่ามือของคนชุดเขียวไว้ก็ตีโต้ออกหมัดหนึ่งเลียงซอเกียวพอสอดแทรกเข้ามาได้แต่สะบัดฝ่ามือรับสภาวะหมัดของเขาไว้ถ้าจู่โจมของเสียงกัวคีนี้แฝงพลังรุนแรง เลียงซอเกียวพอรับหมัดของเขาไว้ต้องถูกกระแทกถอยไป3ก้าวคนชุดเขียวพลันสะอึกเข้าออกไป1ก้าว กล่าวเบาๆว่าเจ้าหลอกล่อมันลงมือ เลียงซอเกียวทราบว่าบิดาบุญธรรมมีฝีมือโหดเหี้ยมอำมหิตเมื่อสั่งนางหลอกล่อเสียงกัวขี้ลงมือแสดงว่ามีเจตนาทำร้ายคนอดลังเลไม่ได้เสียงกัวขี้อยู่ร่วมกับเลี่ยงซอเกียวระยะเวลาหนึ่ง มาดแม้นถูกตัวยามอมเมาประสาทแต่ในสามัญสำนึกจดจำรูปโฉมรอยยิ้มของเลี่ยงซอเกียวไว้พอเห็นเลี่ยงซอเกียวถูกพลังหมัดของตัวเองกระแทกถอยต้องเงินวูบยามนั้นเสียงขลุ่ยที่ลอยล่องมาพลันชะงักขาดหาย เสียงขลุ่ยพอขาดหายสติสัมปชัญญะที่ฟื้นคืนมาบ้างของเสียงโกกีก็กลับคืนสู่ความเลื่อนลอยอีกครั้งคนชุดเขียวความจริงเกรงกำลังภายในขึ้น คิดปลิดชีวิตเสียงกัวขี้ในคราเดียวเนื่องเพราะเลี่ยงซอเกียวขัดคำสั่งจึงไม่ได้แผ่พุ่งพลังออกพริบตานั้นบนต้นไม้สูงใหญ่ ระหว่างคันนาในพงหญ้ารอบข้างปรากฏผู้คนหลายสิบคนเหือออกมาคนเหล่านี้ล้วนหน้าเคร่งขรึมสำรวม ในมือแยกย้ายยึดถือหอกดาบที่กลางหลังสะพายห่อผ้าสีเหลืองคาดว่าซุกซ่อนอาวุธไว้เช่นกันคนชุดเขียวกวาดตามองเห็นคนเหล่านี้พอปรากฏกายไม่ได้โถมเข้ามาเพียงแยกย้ายยึดครองตำแหน่งหนึ่ง ประกอบเป็นวงล้อมอย่างแน่นหนาเมื่อนับจำนวนคน มีทั้งสิ้น48คน หัวหน้าพรรคกระยาจกประสานมือกล่าวว่าเจ้ามังกรหวนคนชุดเขียวไม่ยอมรับ และไม่ปฏิเสธแค่นเสียงอย่างเย็นชาคราหนึ่งหัวหน้าพรรคกระยาจกยิ้มโดยไม่นำพากล่าวสืบต่อตอนนี้ท่านตกอยู่ในวงล้อมอย่างแน่นหนาไม่ว่าท่านเป็นใครอยากจะหนีรอดได้คนชุดเขียวกล่าวเสียงเย็นชาว่าเกรงว่าไม่อาจล้อมกักเราไว้ได้ นามของ48นักบู๊พรรคกระยาจกท่านคงเคยได้ยินมากระมังเพียงเป็นเบี้ยที่ไร้นามเท่านั้น พลังฝีมือของพวกมันเปรียบกับท่านเป็นอย่างไร หัวหน้าพรรคระยาจกกล่าวว่าหากพวกมันแยกย้ายกันลงมือย่อมมิใช่คู่มือของท่านแต่48นักบู๊พอผนึกกำลังเกรงว่าท่านไม่อาจเอาชัยพวกมันได้คนชุดเขียวคล้ายบังเกิดความเกรงเกรงต่อเสียงโกคีมากกว่าหันไปกล่าวกับเลี่ยงซอกเกียวว่าหากพวกมันผนึกกำลังกลุ่มจู่โจมเจ้าก็จัดการกับเด็กน้อยนี้คนเดียว ที่ลงเรือปล่อยให้เรากำจัดกวาดล้างเอง เลียงซอกเกียวกล่าวว่าปกติเขาเชื่อฟังคำสั่งผู้บุตรีไม่ทราบเพราะเหตุใดยามนี้กลับไม่ยอมเชื่อฟังคนชุดเขียวกล่าวเสียงเย็นชาว่า นี่สืบเนื่องจากเสียงขลุ่ยพอดังมันกระทั่งเจ้ายังไม่รู้จักยามนั้น48นักบู๊บีบกระชับวงล้อมเล็กลงคุกคามเข้าใกล้คนชุดเขียวและพวกคนชุดเขียวพลันใช้วิชาส่งเสียงทางลมปราณกล่าวกับเลี่ยงซอเกียวเพียงลำพังว่าการต่อสู้ในวันนี้ไม่ว่าผู้ใดแพ้ผู้ใดชนะ ต้องเป็นสภาพอันหวาดเสียวอันตรายกำลังหนุนของพวกเราต้องรออีกหนึ่งชั่วยามค่อยบรรลุถึงช่วงเวลานี้ต้องกัดฟันยืนหยัดไว้หากเจ้าพกพาอาวุธลับอันชั่วร้ายใดให้ทุ่มเทใช้ได้อย่างเต็มที่เลียงซอเกียวรับคำว่าผู้บุตรีรับคำสั่ง48นักบู๊พอคุกคามเข้ามาในรัศมีวาเศษพากันหยุดชะงักลงคนชุดเขียวกวาดตาสำรวจมองเที่ยวหนึ่งแคนโฮโร่กล่าวว่าค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารหลังหนึ่งสามารถทำอย่างไรเราได้ ปากแม้กล่าวอย่างปลอดโปร่งแต่ในใจกลับล่อวิตกกังวลทราบว่า48นักบู๊นี้คงเป็นขุมกำลังที่บัณฑิตสลาลมฝึกอบรมขึ้นมีหนำซ้ำมีจิตเจตนาอยู่ที่จัดการกับมันหัวหน้าพรรคระยาจกได้ยินคนชุดเขียวพอเอ่ยปาก ก็สามารถระบุชื่อค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารต้องงันวูบจึงกล่าวท่านสามารถระบุชื่อค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารคงล่วงรู้ความลึกล้ำพิสดารของค่ายกลนี้ขบวนค่ายกลพอเคลื่อนไหวจะโถมจู่โจมไม่ขาดสายมิใช่ทำร้ายท่านเป็นผลสำเร็จก็เป็น48นักบู๊ล้มตายหมดสิ้นดังนั้นก่อนที่ค่ายกลจะเคลื่อนไหวเรามีคำพูดหลายประโยคคิดบอกกล่าวก่อน ท่านมีคำพูดใดจะกล่าวหัวหน้าพรรคระยาจกเพ่งตาวาวับจับจ้องมองคนชุดเขียวกล่าวว่า ท่านแม้ไม่ยอมรับว่าเป็นเจ้ามังกรหวน แต่ดูจากสภาพการแสดงว่าเราคาดเดาไม่ผิดใช่แล้วจะเป็นไร ท่านอาศัยพิร้ายตัวยาว่าต้อนผู้ห้าวหาญชาวบุริมไม่น้อยเข้าเป็นพวกขายชีวิตให้แก่ท่านสร้างชื่อของเจ้ามังกรหวนเป็นขุมกำลังอันลึกลับสายหนึ่ง คนชุดเขียว ตวาดตัดบทว่ากล่าวไปกล่าวมาล้วนเป็นถ้อยคำอันจืดชืดเอ่ยถึงตอนนี้สะบัดฝ่ามือแต่ไกลว่าใส่หัวหน้าพรรคและยาจกอย่างรวดเร็ว ที่แท้48นักบู๊ที่รายล้อมอยู่รอบข้างฉกฉวยโอกาสที่ทั้งสองโต้ตอบกันผลักดันค่ายกลเคลื่อนวนอย่างแช่มช้า หัวหน้าพรรคและยาจกปลุกปลอบความเข้มแข็งแต่มือซ้ายกับฝ่ามือขวารับท่าฝ่ามือของคนชุดเขียวอย่างหักโหมท่าแยกมือตะกุยอย่างสุดกำลังพลังฝ่ามือทั้งสองฝ่ายพอปะทะคนชุดเขียวถูกกระแทกถอยไปหนึ่งก้าวแต่มันฉวยโอกาสเคลื่อนย้ายตำแหน่ง ก่อเป็นรูปสามเส้าพร้อมกับเลี่ยงโซเกียวและเสียงกัวกีทางด้านหัวหน้าพรรคและยาจกก็เลี้ยวถอยไปหนึ่งวากริ่งเกรงว่าจะขัดขวางการเปลี่ยนแปลงของค่ายกลเก้าปราสาทพิสดาร ที่แล้วมาคนชุดเขียวเย็นชากระด้าง ยามนั้นผันแปรเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนนุ่มนวลยิ่งกล่าวถามว่าเกียวยีเจ้าทดลองดูว่ายังสามารถควบคุมจิตใจของเด็กน้อยนั้นหรือไม่เลียงโซเกียวกล่าวว่าผู้บุตรีตเตรียมไว้แล้วหากไม่สามารถควบคุมเขา ได้แต่ใช้ยาผงกำจัดชีวิต5 วันของท่านบิดาจัดการกับเขาแล้ว คนชุดเขียวคล้ายพึงพอใจต่อคำตอบของเลี่ยงโซเกียวยิ่งกล่าวว่าประเสริฐมากน้องสาวทั้งหลายของเจ้าล้วนเห็นว่าเราให้ความรักต่อเจ้าเป็นพิเศษวันนี้พิสูจน์ว่าเราเลือกไม่ผิดผู้บุตรีได้รับพระคุณอบรมเลี้ยงดูจากท่านบิดา ในเลยไม่เพียรพยายามตอบแทนได้คนชุดเขียวกระแอมเบาๆเป็นการกระตุ้นความสนใจของเลี่ยงโซเกียวกล่าวว่าตอนนี้พวกเราตกอยู่ในค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารการเปลี่ยนแปลงของเก้าปราสาทไม่ว่าประหลาดแต่เมื่อผสมผสานกับค่ายขู่ประตูพิสดารสภาพการเปลี่ยนแปลงก็แตกต่างออกไปบิดามีภูมิรอบรู้กว้างขวางศึกษา3กลยุทธ์6อุบาย5ธาตุ8ทิศจนแตกฉานกับค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารหลังนี้หรือว่านางความจริงคิดบอกว่าหรือไม่มีวิธีคลี่คลายทำลายแต่แล้วฉุกคิดว่าไม่ถูกต้องรีบกำกืนคำพูดไว้คนชุดเขียวไม่ตอบคำถามนี้เพียงกล่าวว่าเจ้าลองทดสอบดูว่ายังควบคุมเด็กน้อยนี้ได้หรือไม่หากยากที่จะควบคุมสมาธิจิตใจของมันอีกกำจัดฆ่ามันแต่เนิ่นๆจะได้ไม่กระทบกระเทือนถึงพวกเราเลียงซอเกียวลอบทอดถอนใจกวักมือเรียกหาเสียงกัวขี้ว่าเข้ามา เสียงกัวขี้เมื่อมองฝ่ามือผุดผ่องของเลียงซอเกียวเดินช้าๆเข้าหาเลียงซอเกียวระบายลมหายใจอย่างโล่งอกกล่าวว่ายังดีอยู่เขายังอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้บุตรีคนชุดเขียวสั่งว่าอย่างนั้นรีบสั่งให้มันล่าถอยกลับตำแหน่งเดิมพวกเราจะแยกย้ายยืนหยัดเป็นรูปสามเส้าต้านทานรับมือศัตรูเลียงซอกเกียวรีบโบกมือกล่าวว่าถอยกลับไป ความเคลื่อนไหวของเสียงกัวกี้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเลี่ยงซอกเกียวจริงๆพอฟังก็พุ่งถอยกลับไปที่เดิม ยามนั้นค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารเริ่มเคลื่อนขบวนจู่โจมปรากฏหอกยาวสามด้ามแยกย้ายแทงใส่คนทั้งสามคนชุดเขียวกวาดฝ่ามือแพ้พุ่งพลังซ่อนเร้น คุกคามหอกยาวเบนเบือนพร้อมกับกระแทกหมัดออกแต่นักบูที่ลงมือพอเสือกแทงหอกพลาดเป่าก็กระโดดไปทางซ้ายเองลบเลี่ยงจากท่าตีโต้ก่อนเลียงซอเกียวพลันทลันไปด้านข้างลบเลี่ยงจากหอกยาวยังไม่ทันตีโต้ฝ่ายตรงข้ามก็ชิงกระโดดหลบไปก่อนเสียงกัวกี้กลับใช้วิชาฝีมือเปล่าชิงอาวุธยืนมือซ้ายตะปบใส่หอกยาวที่ทิ่มแทงมาถึง นักบูที่ถือหอกร้ายไม่ได้เจาะจงต้องทำร้ายศัตรูให้จงได้พอจ้วงแทงออกก็ทะลันหลบไปด้านข้างแต่หลังจากที่นักบูคนแรกทะลันหลบปรากฏหอกยาวอีกสองด้ามแทงตามติดมาถึง คนชุดเขียวพลันร้องดังๆว่าเกียวยีรีบลาถอยถึงด้านซ้ายของเรา เลียงโซเกียวรับคำคลาหนึ่งทะลันหลบอีกสองหอกกระโดดปราดถึงด้านซ้ายมือของคนชุดเขียว ทั้งสามความจริงยืนหยัดเป็นรูปสามเส้าพอเกิดการเปลี่ยนแปลงเสียงกัวกี้ต้องรับศึกสามด้านแต่ผู้เดียวเลียงซอเกียวมองดูคนชุดเขียวแวบหนึ่ง คิดกล่าวแต่แล้วกล้ำกลืนไว้คนชุดเขียวแค่นหัวเราะกล่าวว่าเจ้ากลับห่วงใยกังวลต่อมันนักพลางฟาดฝ่ามือกระแทกหอกยาวอีกสองด้ามเบียนเบือนเลียงซอเกียวกล่าวว่ายามนี้กำลังต้องการใช้คนพวกเรามีเพียงสามคนหากรักษาคนผู้หนึ่งไว้เท่ากับรักษาคุมกำลังไว้ได้คนชุดเขียวกล่าวว่าไม่เป็นไรพลังฝีมือและท่าร่างของมันหลอมรวมปมเด่นของทุกค่ายสำนักไว้หากพวกเราสามารถวาดฝ่ามือสนับสนุนมันทันเวลาคงไม่ถึงกับพลาดพลั้งเสียที ตอนนี้ค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารเพียงเริ่มจู่โจมชั่วครู่ให้หลังต้องมีสภาวะจู่โจมที่เกลี้ยวกราดดุร้ายมันแม้รับศึกก่อนคาดว่าคงไม่ได้รับอันตราย ขณะกล่าวค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารเร่งรุกจู่โจม เห็นหอกยาวพุ่งแฉลบแปรปราผสานกับประกายดาบอันแน่นขนาดม้วนจู่โจมเข้าหาเสียงกัวขี้เฝ้ารักษาที่มัน กี่นิ้วฟาดฝ่ามือต่อยหมัดเตะเท้าลงมืออย่างรวดเร็วคนชุดเขียวฟาดฝ่ามือขวาคอยยับยั้งสภาวะจู่โจมของศัตรูพร้อมกับเคลื่อนไหวฝ่ามือซ้ายอารักขาอยู่ทางปีกข้างของเสียงกัวคีเลียงโซเกียวเฝ้ารักษาด้านหลังมาดว่าดูแลพื้นที่บริเวณกว้างกลับไม่ต้องเผชิญการต่อสู้อย่างดุเดือด ที่แท้ค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารความจริงเน้นการตั้งรับสภาวะจู่โจมอันเกลี้ยวกราดเกิดจากการดัดแปลงของบัณฑิตสลาลมใช้ให้นักบูทั้ง24คนเฝ้าค่ายกลอีก24คนจู่โจมศัตรู พอลงมือล้มเหลวก็กลับเข้าค่ายกลการสับเปลี่ยนหมุนเวียนเช่นนี้ทำให้ค่ายกลหมุนเวียนตลอดเวลาทั้งสามารถผลัดเปลี่ยนกันพักผ่อนและสร้างความสับสนแก่ศัตรูแต่ต่อให้บัณฑิตสลานลมชาญฉลาดปราดเปรื่อง ก็ไม่สามารถดัดแปลงค่ายกลหลังนี้จนสมบูรณ์พร้อมข้อบกพร่องของค่ายกลคือ สภาวะจู่โจมเพียงมุ่งที่จุดจุดหนึ่งไม่สามารถโหมจู่โจมจากทั่วสี่ทิศแปดทางเมื่อเป็นเช่นนี้คนชุดเขียวชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบปล่อยให้เสียงกัวคีรับศึกเพียงลำพังตัวเองซ่อนตัวอยู่ด้านหลังหาโอกาสลงมือไม่ได้รับอันตรายแม้แต่น้อยหัวหน้าพรรคระยาจกชมดูอยู่ครู่หนึ่งพลันปรบมือเป็นเสียงดังสองครั้งเป่าจู่โจมของค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารพลันเปลี่ยนทิศทางคมหอกประกายดาบมุ่งใส่คนชุดเขียวแทนเสียงกัวขี้ผ่านการต่อสู้อย่างยาวนานบังเกิดความเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าแต่ก็ไม่สามารถหยุดมือได้มีอยู่หลายครั้งที่คนชุดเขียวยกมือไม้ชักนำร่างของเขาหมุนตัวไปล้วนไม่อาจชักนำได้ สภาพการต่อสู้แปรเปลี่ยนไปคนชุดเขียวมิอาจไม่รับมือศัตรูอย่างสุดกำลังเลียงซอเกียวพลันตวาดเสียงสดใสโถมจู่โจมถึงเบื้องหน้าคนชุดเขียวหอกยาวด้ามหนึ่งแทงสวนมามุ่งเป้าหมายมาที่ทรวงอกของเลี่ยงซอเกียว ท่ามกลางศัตรูรายล้อมรอบคนชุดเขียวคล้ายบังเกิดเมตตาจิตขึ้นร้องว่าเกียวยี่ระวังพางเบี่ยงตัวยื่นมือขวาออกช้อนวูบตะปบคว้าหอกยาวด้ามนั้นไว้กระชากดึงโดยแรงนักบูนั้นหลังจากเสือกแทงหอกออกความจริงสมควรถลันหลบมาด้านข้างแต่หอกยาวพอถูกคนชุดเขียวตะปบคว้าต้องถลาไปเบื้องหน้าอย่างเสียหลัก คนหนึ่งถูกสยบกระทบกระเทือนทั้งค่ายกลสภาวะจู่โจมที่หนุนเนื่องดุจลอกคลื่นต้องเชื่องช้าลงบุก เลียงซอเกียวฟาดฝ่ามือเฉียงๆออกประทับใส่หัวไหล่นักบูที่ถือหอกนั้น ได้ยินเสียงครางหนักๆนักบูนั้นล้มไปด้านข้างดีที่ปรากฏดาบเล่มหนึ่งยื่นขวางเข้ามายันร่างของนักบูนั้นเอาไว้ คนชุดเขียวขยับข้อมือช่วงชิงหอกยาวด้ามนั้นมาอย่างหักโหม แต่พริบตาที่เชื่องช้าปรากฏหอกยาวอีกสีด้ามทิ่มแทงมาถึง ทำให้เลี่ยงซอเกียวกับคนชุดเขียวไม่อาจซ้ำเติมทำร้ายศัตรูได้ขายกลเก้าปราสาทพิสดารเปิดฉากจู่โจมหนุนเนื่องใหม่การเปลี่ยนแปลงของค่ายกลยิ่งมายิ่งช่ำชองชำนาญ มีนำซ้ำยิ่งมายิ่งพลิกแพลงพิสดารบางครั้งใช้ทั้งหอกดาบยาวสั้นเกื้อหนุนกันบางคราทิ่มแทงใส่สีหอกมุ่งจู่โจมใส่ตำแหน่งเดียวแตกต่างกับตอนแรกที่จ้วงแทงหอกสถานเดียวแสดงแน่ชัด48นักบูพักระยาจกเพิ่งใช้ค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารจัดการกับศัตรูเป็นครั้งแรกการต่อสู้ครั้งนี้ดำเนินเป็นเวลาหนึ่งชั่วยาม การเปลี่ยนแปลงของค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารยิ่งมายิ่งพิสดารล้ำระหว่างการโถมจู่โจมไม่หยุดยั้งยังมีการจู่โจมด้านข้างและแยกย้ายจู่โจมเลียงซอเกียวไม่ได้รับความคุ้มครองจากคนชุดเขียวแต่พละกำลังของนางไม่สามารถต้านทานรับการต่อสู้ที่ไม่มีเวลาหยุดพักผ่อนได้ หลังเหงื่อชุ่มโชกโสมหน้าหอบหายใจตลอดเวลาความเคลื่อนไหวของเสียงกัวคีก็ไม่แหลมคมรุนแรงเช่นตอนแรกสภาวะฝ่ามือเริ่มเชื่องช้าลงในคนทั้งสามคล้ายมีแต่คนชุดเขียวที่ยังมีความสามารถสู้สืบต่อทางด้าน48นักบูพักระยาจกยังคงรักษาสภาวะจู่โจมอันรุนแรงดุจเดิม ที่แท้พวกมันสับเปลี่ยนตำแหน่งผลัดกันพักผ่อนออมกำลัง ดังนั้นสภาวะจู่โจมเกลี้ยกล่อมรุนแรงไม่เสื่อมคลายสภาพการชัดแจ้งยิ่งหากต่อสู้สืบไปเสียงกูขี้กับเลี่ยงซอเกียวแม้ไม่เหน็ดเหนื่อยขาดใจตายก็ต้องตายใต้คมหอกคมดาบของฝ่ายตรงข้ามผ่านไปประมาณชั่วโมงข่าวเดือนเลียงซอเกียวไม่อาจประคองตัวสืบต่อสายร่างโงนเงินกระแทกนั่งลงกับพื้นคนชุดเขียวความจริงซ่อนตัวอยู่ด้านหลังเลี่ยงซอเกียว คอยฟาดฝ่ามือหลังจากที่เลี่ยงซอเกียวกระแทกลงนั่งคมหอกดาบยาวก็ทิ่มแทงใส่คนชุดเขียวโดยตรง คนชุดเขียวแค่นเสียงอย่างเย็นชา สลับกระดาษฟาดสองมือพลังฝ่ามือยิ่งมายิ่งกล้าแข็ง48นักบูถูกคุกคามถอยห่างไปหนึ่งวาไม่อาจประชิดใกล้กายได้ พลันบังเกิดซุ้มเสียงตวาดเสียงหนึ่งดังว่าหยุดมือ48นักบูหยุดยั้งชะงักมือ คนชุดเขียวเงยหน้าขึ้นเห็นบัณฑิตสรานรมทั้งสวงถือพัดจีบเดินช้าๆเข้ามาบัณฑิตสรานลมหยุดยั้งในระยะห่าง7 ก้าวประสานมือคารวะแต่ไกลทักทายอ้วงเอียคนชุดเขียวช้อนตามองท้องฟ้ากล่าวเสียงเย็นชาว่าเจ้าเข้าใจว่าอาศัยค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารหลังนี้สามารถล้อมกักเราไว้ได้หรือบัณฑิตสลานลมกล่าวว่าต่อให้ไม่สามารถล้อมกักท่านเอาไว้แต่ผู้ติดตามของท่านทั้งสองคิดออกจากค่ายกลหลังนี้เกรงว่าไม่ง่ายนัก ต่อให้พวกมันไม่มีเรี่ยวแรงสู้สืบต่อแต่ภายใต้การคุ้มครองของเราต่อให้พวกเจ้าคิดทำร้ายมันก็ยากจะสมปรารถนาได้ คนผู้นี้มีนิสัยดื้อรั้น มาดว่าตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายยังไม่ยอมแสดงความอ่อนแอออกมาบัณฑิตสรานลมยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าผู้น้องมีเรื่องหนึ่งต้องขออภัยต่ออ้วงเอียมันเรียกหาอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอ้วงเอียทุกถ้อยคำ นอกจากแฝงความหมายแดกดันแล้วแสดงว่าตัดความสัมพันธ์ฉันซื้อเฮียตีไปคนชุดเขียวพลันลดสายตาลงมาเพ่งตามองบัณฑิตสรานลมกล่าวว่าวันนี้ท่านมั่นใจว่าได้ใช้แน่นอนหรือผู้น้องไม่กล้ามีความคิดเช่นนี้พวกเราทั้งสองต่อสู้ด้วยกำลังหักล้างด้วยปัญญาก่อนที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตกตายไม่อาจกำหนดผลแพ้ชนะได้ดวงตาของคนชุดเขียวโทประกายอำมหิตกล่าวว่าเจ้าเคยได้ยินชื่อวิชาฝ่ามือ19สยบวิญญาณหรือไม่ผู้น้องแม้ไม่รู้จักวิชาบูแต่ไม่เคยได้ยินท่านอาจารย์ผู้มีพระคุณเอ่ยถึงวิชาฝีมือนี้เคยได้ยินก็ประเสริฐตอนนี้เจ้าห่างจากเราเพียง7 ก้าวบัณฑิตสลาลมกล่าวว่าที่เบื้องหน้าซ้ายขวาของเราล้วนมีผู้คนอารักขาต่อให้ท่านฟาดฝ่ามือก็ไม่แน่ว่าจะทำร้ายเราได้คนชุดเขียวยกมือขวาช้าๆยังไม่ทันผลักฝ่ามือออกเห็นเงาคนทลันวูบชายฉกรรจ์ถือดาบสองคนสืบเท้าไปเบื้องหน้าสองก้าว บดบังอยู่เบื้องหน้าบัณฑิตสลานลมคนชุดเขียวลดฝ่ามือลงช้าๆพลันตะปบคว้าร่างเลี่ยงซอเกียวขึ้นทาบมือขวากับจุดเมี่ยงมือที่กลางหลังของนางฝ่ามือนี้คล้ายบังเกิดผลกับการปลุกเร้านางกระตุ้นพลังซ่อนเร้นในชีวิตของนางขึ้นเห็นนางร่างสั่นสะท้านความอ่อนล้าประราชนาการหยุดกายลุกขึ้นยืน บัณฑิตสลานลมทอดถอนใจยาวกล่าวว่าท่านไม่เสียดายกับการกระตุ้นจุดโง่อิมจอกหัว ปลุกเร้าพลังซ่อนเร้นในชีวิตของนางขึ้นมาแต่ก็เกรงว่าไม่อาจทะลวงออกจากค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารได้คนชุดเขียวแค่นหัวโรพลันวกฝ่ามือฟาดใส่กลางหลังเสียงกัวคีทันใดพลังฝ่ามือสายหนึ่งแหวกฝ่าอากาศมาถึงกระแทกสภาวะฝ่ามือของคนชุดเขียวเบนเบือน จบบทที่56